บ้านพี่สกลนั้นหนาวแล้ว ส่วนบ้านน้องนั้นหนาวหรือยัง ถ้ายังไม่หนาว บ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างโอเคสวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนเทคนิคการใช้
2 1
OBS เป็นการร้องคาราโอเกะที่บ้านนะครับแล้วก็ร้องไปแล้วก็อัดไปพร้อมกัน จะเป็นยังไงดีขนาดไหนการใช้ OBS ร้องคาราโอเกะแล้วอัดไปพร้อมๆกันไปชม ตืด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  สวัสดีครับวันนี้ผมเอก เกมมิ่งพูดชื่อไม่ใช่สิ ไม่ใช่เอกเกมมิ่งนะครับวันนี้ก็จะอยู่กับผมเอก OBS Advisory นะครับสำหรับการไลฟ์สดด้วยโปรแกรม OBS ไลฟ์สวยด้วย OBS นั่นเองนะครับวันนี้เราก็จะมาเข้าสู่คอร์สที่ไม่ใช่คอร์สสิเป็น trick ที่ผมร้องเพลงอยู่บ้านนะครับแต่ผมอยากจะอัดร้องเสียงด้วยไมค์ตัวนี้ด้วยไมค์ตึง 91C ตัวนี้นะครับแล้วก็ ตัวของ Tascam US 32 นั่นเองสำหรับการใช้อุปกรณ์ในการร้องคาราโอเกะ เพื่อ record ที่ OBS จะเป็นยังไงเราไปชมวิธีการครับ ก่อนอื่นนะครับวันนี้ผมก็จะสอนวิธีการติดตั้งตั้งแต่แรกจนไปถึงตอนจบสำหรับการอัดด้วยโปรแกรม OBS นะครับถ้าเราจะอัด record ตัว OBS แบบเนี้ย มันก็จะ มาเป็นซ้อนๆซ้อนๆมันก็จะงงใช่ไหม อย่างเช่นตัวนี้ผมจะสร้าง scene ใหม่ดีกว่าเอาเป็นแบบว่า เราจำลองว่าเฮ้ยในโปรแกรม OBS ของเราเนี่ยมันพร้อมที่จะ สร้าง scene ใหม่โอเค เป็น scene ใหม่นะ เรามาบวกที่ scene ตัวนี้นะครับ add ตัวนี้นะครับปัง แล้วก็บอกว่า scene เป็นคาราโอเกะ ผมก็จะเป็น key เขาเรียกว่า hotkey นะครับสำหรับสร้างเอฟเฟกต์ ที่มันเป็นเสียงอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะเป็น scene เปล่าๆนะครับซึ่งตัวเนี้ย มันก็จะเป็นไมค์แต่ถ้าผมปิดไปทุกคนก็จะ ไม่ได้ยินเสียงผมนะ ดังนั้นเป็น scene คาราโอเกะเสร็จปุ๊บเรามาเพิ่มซอสของ video capture นะครับ ถ้าเรามีอยู่แล้วเราก็ใช้เป็น ตัวที่มันมีอยู่แล้วอย่างเช่น add ตัวนี้เข้าไปก็จะเป็นตัวนี้ถ้าจะเป็น โซนี่กล้องหลักเห็นไหมคือกล้องหลัก เสร็จแล้วผมก็จะย่อ เพื่อที่จะจัดการรูปแบบของหน้าวิดีโอนะครับ เสร็จแล้วผมอยากจะ crop ด้านนี้ออกก็คือกด alternate แล้วก็คลิกตรงนี้ให้มันขึ้นกรอบสีเขียว หน้านี้มันสว่างไปก็เอาเข้ามาด้านซ้าย เราก็จะได้หน้าจอวิดีโอละ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะมาเพิ่มที่ Windows Capture นะครับ Windows Capture สมมุติว่าเราจะเพิ่มเป็น YouTube เราก็เพิ่มเปิดที่ Chrome หรือว่า Firefox หรือว่าเป็นInternet Explorer ทั่วๆไปนะครับ ทีนี้ผมก็จะบ้านพี่สกลหนาวแล้วคาราโอเกะโอเคพร้อม ผมไม่เอา cursor ที่มันเป็นแบบ ถ้าสมมติ cursor ที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นใช่ไหมผมไม่เอา cursor กับ area ผมเปิดเลย เสร็จแล้วนะ ทีนี้เราก็มาจะมาดูว่าหน้าคาราโอเกะของเราเป็นยังไงอ๋อมาแล้วเห็นไหม ตึ้งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมันมีกี่อันเนี่ยถ้ามีหลายอันก็เปิดปิดไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะตัน เสร็จแล้วตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะขยายย่ออะไรต่างๆได้ ซึ่ง ผมจะเอาแค่กรอบตัวนี้ เอาแค่กรอบที่มันเป็นวิดีโอนะครับ ผมก็ alternate crop มันเลย เห็นไหม ทีนี้มันอยู่ข้างบนทำยังไง เอามันลงข้างล่างครับ เสร็จแล้วผมก็จะคลิกขวาแล้วก็ transform fit to screen เห็นไหม แล้วทีนี้มันจะเป็นขอบเราก็จัดการให้มัน เต็มพื้นที่ซะ ให้มันเต็มพื้นที่ ขยายมันครับ มันก็เต็มแล้ว ทีนี้เราก็จะได้ซีนของ YouTube เราได้ซีนของ YouTube เสร็จแล้วใช่ไหม เห็นไหมครับ ทุกคนก็จะได้ซีนที่เป็น YouTube ทีนี้เราก็มาจัดการหน้าต่าง ให้มันแบบ สวยๆ นี่ก็สูงไปแล้วก็เอาขอบ ตึงตอนนี้ก็ขอบใช่ไหม ตอนนี้มันเกินไหม เราก็ขยายมันหน่อย นี่มันขยาย ตึงตึงตึง โอเค ประมาณนี้ ขยายให้มันใหญ่ๆ ก็จัดรูปร่างหน้าตาให้มันเป็นระเบียบแล้วกันนะครับ หรือจะ reset scale ก็ได้ reset scale แล้วก็ทำใหม่ ให้มันแบบให้ขึ้นกรอบสีเขียวๆอ่ะ เพราะว่ามันถึงจะย่อขยายได้สบายๆวิธี crop นะครับ คือ crop YouTube จาก Windows Capture ทีนี้เราก็จะได้ซีนร้องคาราโอเกะแล้ว เราพร้อมแล้วนะ ทีนี้ไมค์เราพร้อมหรือยัง ไมค์พร้อมแล้ว เสร็จไหม ตรงนี้ผมเอาออกก่อน ให้มันก็จะเหลือแค่ Sound Music ของผมใช้ Sound Interface ซึ่งเป็น US Tascam US 32 ซึ่งมันจะ มีทั้ง Input ที่เป็นไมโครโฟน แล้วก็ Output ที่เป็น Speaker อยู่ในตัวเดียวกัน สมมติว่าผมจะลดเสียงไมค์นะ สมมติว่าผมหมุนเสียงไมค์ลง แต่ว่าดนตรีจะได้ยินนะ เดี๋ยวผมจะกด play ให้ดู เห็นไหมครับเราจะไม่ได้ยินเสียงไมค์นะครับ ทีนี้มันเป็นข้อดีข้อเสียมีไหมมันก็มีแหละ เพราะว่ามันต้องไป เวลาเราลดเสียง เราลดเสียงของเพลง เราก็จะไปลดที่ตัวปุ่ม YouTube หรือมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ เป็นปุ่มของ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น sound ของ Audio Window นะครับ ก็คลิกขวา ที่เป็น Open Volume Mixer นะครับ ตัวมุม ตัวนี้ซาวเพื่อนๆก็น่าจะโอเคแล้วเนาะ นี่ตัวนี้ เราก็จะได้พร้อมที่จะร้องคาราโอเกะแล้ว ทีนี้เรามาลองกด ถ้าจะให้ดีนะครับ ต้องมี2จอถึงจะดีนะครับ ผมจะร้องเพลงแล้ว ร้องเพลงบ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วนะ เพลงนี้ผมก็จะร้องให้ทุกคนฟังนะครับ ปรับอะไรเรียบร้อย ตัวนี้มีเสียง Echo ด้วยนะ เนี่ย ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ได้ยินผมไหม มันก็จะมี Echo หรือ Reverb นะครับ ตัวนี้เป็น ตัวที่ดีดีมากดีมากสำหรับใช้ร้องเพลงใช้อะไรได้นะครับ แล้วก็การจัดการเสียงที่ดีนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงการ setup ในการ record นะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูหน้าตาราง record นะครับสำหรับ การ record หน้าจอ OBS นะครับ เราก็จะมาดูที่ คำว่า setting นะครับ แล้วทีนี้เราไปที่หน้า Output นะครับ Output เราจะถ้าเป็น Streaming ก็คือ Streaming ออกปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Recording เนี่ย มันจะเป็นการ Record วิดีโอ จะตั้งค่ายังไงของผม ตั้งค่าแบบนี้ ไฟล์ก็จะแบบ ค่อนข้างที่จะเนียนอยู่นะ ผมพอใจในค่าตัวนี้ที่ผมตั้งนะครับ ก็คืออาจจะทำตามได้หรือว่าอาจจะเร่งความที่มันเป็นละเอียดได้ขึ้นมากขึ้นนะครับ ของผมก็ตอนนี้ผมกำลังทำการ record อยู่ มันก็เลยจะแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่ต้องดูตามนี้ก็ได้นะครับ คือ recording เนี่ยในช่อง Output นะครับ ส่วน recording ผมก็จะหาไฟล์ที่เป็นไปเก็บ ตรงนี้คือ recording path ก็คือการ browse ไปที่เก็บไฟล์วิดีโอของเรานั่นเอง ตัวนี้ก็หาที่เก็บนะครับ ตัวนี้ผม export เป็น recording format MP4 นะครับ ตัว audio track เนี่ยสามารถที่จะแยกเสียง สมมุติว่าเรามีแถบเสียงจาก out source mixer ตัวนี้มี 1 2 3 เราสามารถแยกเสียงได้นะครับ แล้วก็ตัว rescale output ตัวนี้ มาอยู่ที่ 1920 คูณ 1080 ซึ่งมันจะไป match กับตัวนี้นะ ต้อง match กับตัวนี้นะครับ Canvas 1920 คูณ 1080 แล้วก็ output เป็น scale 1920 คูณ 1080 เช่นกัน ตัวนี้ผมใช้ 60 นะครับ แล้วก็มาดูที่ output ต่อ ตัวนี้จะเป็น rate control ที่ CBR นะครับ bit rate ที่ผมใช้ 16,000 นะครับ แล้วก็ keyframe interval อยู่ที่ 2 เป็น standard ที่มันเป็น 2 ภาพต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ใช้ quality profile ใช้ high นะครับ จะเซตค่าตามนี้นะครับ พอเราได้เฟรมที่เราเซตเพื่อที่จะ record วิดีโอคาราโอเกะของเราใน OBS เสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราเซตเสียงเซตอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย พอเราเซตหน้า ร้องแต่อย่าลืมทุกท่านต้องมากด Start Recording ตรงนี้นะ เพื่อที่จะ Record วิดีโอที่เราเซตค่าต่างๆ เมื่อกี้เข้าไปเก็บนะครับอ่ะ เรามาเริ่มร้องคาราโอเกะกันเลย มีแค่นี้ครับ OBS ในการร้องคาราโอเกะ และ Record ไปฟังกันเลยครับ บ้านพี่สกลนั้นหนาวแล้ว ส่วนบ้านน้องนั้นหนาวหรือยัง ถ้ายังไม่หนาว บ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้าง หนาวกายไม่เท่าไรแต่เหงาใจคิดถึงเธอเธอจะรู้บ้างไหมในตอนที่เราไม่ได้เจอฝันละเมอทุกค่ำเช้า ว่าเรานั้นได้เจออยากให้เธอนั้นขึ้นมาแม้ยามค่ำคืนจะหลับนอนแม้ยามกอดหมอนอยากกอดเธอ เธอมีเธออยู่ข้างกายแต่วันนี้เธอไปอยู่ไหน ยังคิดถึง แค่หนาวโดยไม่มีแบบแผนหรือว่าแบบแผนของความรักตัวฉันมีเพียงแค่สองแขนไว้คอยกอดเธอในยามจะพักฝันถึงเธอเป็นจิตจะวักบรรยายได้เธอมาเถิดบรรทัดฉันฝันถึงฝันถึงเธอฉันฝันถึงฝันถึงเธอ โอเค ลุงจะบ้าตายนะครับ มันก็จะใช้ record ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูไฟล์กันว่าไฟล์ตัวนี้มันออกมาแบบไหนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูไฟล์ที่เรา record ไว้ตัวเมื่อกี้นะครับเราดูไฟล์ซิว่าเราเอาไป record ที่ไหน ตัวนี้คือคลิปที่ผม อัดคอร์สไว้นะครับเรารอดูตัวนี้ ตัวนี้ไม่แน่ใจมันเสร็จหรือยังแล้วหรือยังเสร็จแล้วมั้ง ไม่น่าจะนานขนาดนี้นะ โอ้ตายแล้ว encoding ยังไม่เสร็จ โอ้ไม่ อ๋อตัวนี้สิเพราะว่าตัวนี้เราอัดใหม่นี่2 1โอเคสวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมานี่นะผมก็ record ตัวเมื่อกี้ไปเสร็จปุ๊บเรามาร้องคาราโอเกะตรงนี้ใช่ไหม อันนี้คือไฟล์ที่ออกมานะ เราก็เอาไป ตัดต่อได้ ดูเอาเริ่มมา บ้านพี่สกลนั้นหนาวแล้ว ส่วนบ้านน้องนั้นหนาวหรือยัง ถ้ายังไม่หนาว บ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยังพี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้าง หนาวกายไม่เท่าไรแต่เหงาใจคิดถึงเธอเธอจะรู้บ้างไหมในตอนที่เราไม่ได้เจอฝันละเมอทุกค่ำเช้า ว่าเรานั้นได้เจออยากให้เธอนั้นขึ้นมาแม้ยามค่ำคืนจะหลับนอนแม้ยามกอดหมอนอยากกอดเธอ เธอมีเธออยู่ข้างกายแต่วันนี้เธอไปอยู่ไหน ยังคิดถึง แค่หนาวโดยไม่มีแบบแผนหรือว่าแบบแผนของความรักตัวฉันมีเพียงแค่สองแขนไว้คอยกอดเธอในยามจะพักฝันถึงเธอเป็นจิตจะวักบรรยายได้เธอมาเถิดบรรทัดฉันฝันถึงฝันถึงเธอ <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้นะฮะทุกคนเพราะว่าเราจะ ใช้ตัวที่มันเป็น OBS Record นะครับแล้วก็สามารถที่จะ เอาไปตัดต่อเสียงได้อีกรอบหนึ่งนะเอาเสียงนี้ไปตัดต่อที่โปรแกรมเสียงอะไรต่างๆเพื่อที่จะ add reverb หรือ mix mastering อะไรต่างๆนานาก็ได้เช่นกันนะครับฝากไว้นะครับจะมีอะไรที่นำเสนอเป็นทริคดีๆแบบนี้สำหรับการใช้โปรแกรม OBS ไลฟ์สวยด้วย OBS ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันที่เพจ Facebook OBS Advisory เป็นการสอนไลฟ์สวยด้วย OBS นะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเป็นทริคสั้นๆสำหรับใครที่จะใช้ YouTube ร้องคาราโอเกะแล้วใช้ OBS Record เพื่อที่จะเอาไปลง cover ทีเดียวโดยที่แบบ อาจจะ เอาไปตัดต่อแค่เสียง แต่ว่าวิดีโอทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้จบเสร็จหมดละดังนั้นลองดู จะสนุกกับการไลฟ์มากขึ้นขอบคุณครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยขอบคุณนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ